กับพี่นานแอดโคสุกเสียงหวาน ท่าทางเปิ้นก็ตึงรูปหล่อเป็นขวัญใจของแม่ของพ่อเปิ้นว่ารูปหล่อเสียงหวาน
ว่างเปล่าขอพี่น้องนั้นตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงบุญและสิ่งดีงามเพื่อยัดยูส่งดวงวิญญาณของพี่วิไลชัยแก้วนั้นสู่สวรรค์จันฟ้าภพภูมิที่ดีงามขอพี่น้องสงบใจกายวาจาสงบเป็นเวลาสักสามสิบวินาทีขอน้อมเรียนเชิญครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยความเคารพครับ เจ้าหน้าที่นะครับเรียบร้อยแล้วครับเนาะในการถาดรองจานรองในการนะครับ วางดอกไม้จันทน์นบน้อมไหว้สาขอกราบอาราธนาท่านพระคุณเจ้าพร้อมสามเณรเจ้าได้ วางดอกไม้จันทน์ของที่ระลึกลูกหลาน นะครับตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลยซ้ายขวา หลังจากที่ท่านพระคุณเจ้าทอดหรือว่าวางดอกไม้จันทน์แล้วจะต่อด้วยท่านสุภาพบุรุษท่านสุภาพสตรี แล้วกลับไปนั่งที่เดิมนะครับพร้อมรับประทานนะครับอาหารกลางวันร่วมกัน อ่ะช่วย คนหนุ่มแหงนักช่วยกันยกโต๊ะนี้กลางนะครับเดี๋ยวพี่น้องมิตรแก้วสหายคำจะเดินมาหยิบนะครับ ช่วยกันนะครับช่วยกัน
อันนี้ค่ะ เอาอันนี้ยังเอาเอาหมูนั้นก่อนเลยค่ะ แกะหรือยัง ยัง อันอันนี้ยังเตื้อ อันนี้มันแบบมี
ขนาดนั้นขนาดนั้นเอาออกมาหน่อยถอยมาหน่อย
เอาเอากล่องวันนี้ก่อนเลยค่ะ เพื่อจะได้ไปเติมให้เขา
ครับเดินหยิบเลยนะครับเดินหยิบเลยนะครับ มือสิบนิ้วนะครับ ยกขึ้นไหว้สา
เอาวันนี้ไปก่อน
กราบขอบพระคุณแทนท่านเจ้าภาพ ขอขอบคุณแทนลูกแทนหลาน
เดี๋ยวถ้ามันหมดแบบพอค่อยเอาอันนี้เพราะอันนี้มีแต่แมสอย่างเดียว
แทนพี่แทนน้องนะครับ แทนญาตินะครับคนในครอบครัวของพี่วิไลชัยแก้ว ที่จากไปอย่างบ่มีวันกลับนะครับตายบ่ได้สั่งตายบ่ได้ลานะครับแต่ พี่น้องเอาอามาเอวหาส่งสู่สวรรค์ชั้นฟ้า วันนี้นะครับครอบครัว ของพี่วิไลชัยแก้วนั้นนะครับบอกว่าจะเป็นลูก จะเป็นหลาน ญาติพี่น้อง ต้องกราบขอบพระคุณในน้ำจิตน้ำใจในเมตตาจิตอันแสนงาม ของพี่น้องทั้งหลายทุกท่านทุกคน ที่เราสามารถที่จะเอ่ยชื่อเสียงเรียงนามของพี่น้องได้การต้อนรับจะผิดพลาดประการใด นะครับ ผิดพลาดประการไหนนะครับก็ได้ตักก็ได้ถามนะครับ บ่ได้ไปนะครับต้อนรับขับสู้บ่ได้ไปยกมือไหว้สาขอบคุณถึงที่นั่งที่ยืนนะครับทางด้านท่านเจ้าภาพก็ต้องน้อมขอสุมาอภัยนะครับขอบคุณในน้ำใจพี่น้องนะครับทุกท่านทุกคนนะครับ คนนะครับอยู่เป็นมนุษย์มีลมหายใจ คนอยู่นะครับ มนุษย์มีลมหายใจ ก็ต้องพึ่งบุญกุศล คนตายจากไป ก็เป็นผลบุญนะครับส่ง อาศัยผลบุญนั้น ส่งหนุนส่งยู ถึงสวรรค์ชั้นฟ้า ภพภูมิที่ดีงามนะครับอยู่ไปกินไปนะครับอยู่ไปสร้างไป ตายวันไหนบ่ฮู้เมื่อตายแล้วขอให้เหลือแต่คุณงามความดีและสิ่งดีงามที่ได้กระทำเหมือนพี่วิไลชัยแก้วนะครับถึงแม้ตัวจากไป แต่ในครอบครัวนั้นนะครับ ก็ยังมีความปลื้มปิตินะครับในสิ่งดีงามที่คุณพี่วิไลชัยแก้วนั้นได้สร้างได้ทำได้ประกอบคือหัน เมื่อครั้งที่เป็นมนุษย์ปุถุชนนั้นคือสร้างคุณงามความดี ไว้กับบ้านกับจองสร้างคุณงามความดีไว้กับวัดกับวา สร้างคุณงามความดีไว้กับศาสนาสังคม โดยบ่มีติตินะครับถึงแม้พี่วิไลนั้น จะลาโลกนี้แล้ว จากไปแล้วบ่หวนกลับ ก็ยังเหลือเป็นตำนานคุณงามความดีตำแหน่งอสมที่ได้มานั้นเป็นตำแหน่งที่ภาคภูมิใจ ที่ได้ช่วยเหลือสังคมนะครับจะเป็นโรคภัยร้ายแรงนะครับจะเป็นโรคนั้นโรคนี้ก็ถือว่าสิ่งดีงามที่พี่วิไลนั้นได้กระทำสร้างนั้นเป็นอานิสงส์นะครับ ตอนที่อยู่เป็นอานิสงส์ผลบุญทั้งตอนที่จากไปนะครับคุณงามความดีนั้นนะครับเป็นสิ่งที่เล่าขานต่อไปเป็นสิ่งที่จดจำเป็นสิ่งที่จำแม่นในครอบครัวและพี่น้องบ้านหมู่หนึ่งพี่น้องกลุ่มอสมทั้งหลายนะครับสำหรับพี่น้องนะครับเรื่องของกลุ่มสตรีแม่บ้าน ก็จัดเตรียมนะครับกับข้าวกับป๋าจะเลี้ยงกันแบบไหนจะเป็นแบบ ข้าวกล่องกาหรือว่าจะเป็นเลี้ยงแบบใดก็ นะครับได้แจกได้เตรียม นะครับ ขอพี่น้องกลับไปนั่งที่เดิมก่อนเด้อนะครับกลับไปนั่งที่เดิมนะครับ แล้วเราจะได้นะครับ แจกข้าวกับพี่กับน้องนะครับ ขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจพี่น้องที่ได้มาร่วมในวันนี้ มากันนักนะครับมากันหลายนะครับวันนี้มาจากหลายที่มาจากหลายทางนะครับมาร่วมนะครับมาร่วมกับพี่กับน้องนะครับ มาร่วมแสดงความเสียใจ ในการจากไปของพี่วิไลชัยแก้ว ลาไปก็มีวันกลับ ลูกเต้าเหล่าหลานนะครับญาติพี่น้อง มีแต่ความเสียอกมีแต่ความเสียใจ แต่ความเสียใจก็หายไปเล็กน้อย กลับกลายเป็นกำลังใจนะครับ ที่ได้หันพี่น้องมากหน้าหลายตา ได้มาแสดงความเสียใจ นะครับได้มาให้กำลังใจ ให้กับครอบครัวลูกเต้าญาติมิตรนะครับในทุกค่ำคืนนั้นนะครับก็ได้นิมนต์นะครับท่านพระเจ้าพระสงฆ์ท่านพระคุณเจ้าเถรานุเถระสามเณรเจ้า ได้ทำระเบียบจารีตประเพณีที่ผ่านมา นั่นก็คือการเทศสวดเพื่อน้อมเอาเป็นบุญเป็นกุศล เหตุผลหลักในการทำบุญนั้นก็เพื่อให้กับผู้วายชนนั้นได้รับบุญ ได้สู่สวรรค์ชั้นฟ้าชั้นสูงสุดนะครับขึ้นอยู่นะครับสวรรค์ชั้นฟ้าชั้นที่สูงสุดโดยอานิสงส์นะครับผลบุญสิ่งดีงามเมื่อครั้งที่พี่วิไลชัยแก้วได้กระทำนะครับเมื่อตอนเป็นมนุษย์ปุถุชน แล้วพี่น้องทั้งหลายได้มาร่วมเป็นสักขีพยานสร้างกองบุญกองกุศล ให้กับพี่วิไลนั้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้าภพภูมิที่ สูงสุดดีงามนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณป้อน้อยป้อนานนะครับชมรมผู้สูงอายุ ชมรมอสมนะครับกลุ่มสตรีแม่บ้านป้อหอป้อเมือนนะครับ พี่น้องบ้านหมู่ที่หนึ่งนะครับที่ได้มาร่วมกันเป็นพลัง เป็นพลังนี้คือพลังช่วยกันไปกันแปลงช่วยกันสร้างในเรื่องของนะครับบริวารต่างๆที่ก่อเกิดเป็นผลบุญนะครับในการสร้างนี่แปลงหั่นนะครับสร้างนี่แปลงหั่นนั่นคืออย่างครับคือบริวารต่างๆห้องก็มาช่วยแปลงสวยดอกดาวบัวสังห้องก็มาช่วยเป็นคำคิดนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ทางใดดี ห้องก็มาขีดมาเขียนนะครับในเรื่องหลักเกณฑ์การขออนุญาตต่างๆห้องก็มาช่วยคิดมาฮอมเป็นเจ้าภาพปัจจัยเป็นพระผลบุญกุศลส่งพี่วิไลชัยแก้วสู่สวรรค์ชั้นฟ้า บุญครั้งนี้กุศลครั้งนี้บัดนี้หายไปไหน จะส่งพี่วิไลสู่สวรรค์ภพภูมิที่ดีงาม จันสูงสุด กุศลผลบุญในคราวครั้งนี้นะครับจะได้สะท้อนพิทักษ์ย้อนมา ดูแลพ่อกอยพ่อแม่พี่น้องญาติมิตร และตนตัวครอบครัวตลอดกาลด้วยคุณงามความดีที่มาสร้างวันนี้มาร่วมบุญวันนี้นะครับมากระทำวันนี้นะครับคือกับพี่วิไลชัยแก้วนะครับเกิดถึงความเสียใจ แสนดีและดังป่านไหนเหมือนน้ำดำรงตัวที่เราจะทำได้ตอนที่อยู่นั้น ก็คือการสร้างคุณงามความดี ปัดดับตาตึงไว้ในโลกนี้ด้วยความดีคุณงามความดีที่เรากระทำ ขอขอบคุณในพี่น้องในน้ำจิตเมตตาจิตทุกท่านทุกคน